สุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อ่า จูมูจีบีค่ะมาเลยค่ะ พี่นวัดมาตรงนี้เลยมาพี่ใหญ่เขาเนี่ย เราจะให้แนะนำตัวเองเลยนะคะ
ยังมีที่ใหญ่กว่านั้นน่ะสิ
ของ อ้าวไหนคะ
ใหญ่ๆตัวใหญ่นั่นน่ะ
อ๋อไม่มีใครใหญ่กว่าหนูแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีใครตัวใหญ่กว่าหนูแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้แนะนำตัวจากทางด้านขวามือของพี่แอลเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่แอลไม่ต้องแนะนำตัวแล้วเนาะรู้จักกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ
หลบไม้หน่อยหลบไม้หน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อพิมพจีค่ะ เป็นรุ่นที่3ของพระอาจารย์ ได้กลับมาที่นี่อีกทีเปรียบเหมือนบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่ดีที่สุดเลยค่ะ ให้ความอบอุ่นและให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา
รุ่นสามนี่ ราคาเรียนแพงกว่าทุกรุ่นเลยนะบอกเท่าไหร่เท่าไหร่
10,000ค่ะ เรียนคนละ10,000ขนาด10,000ก็ยังมาเรียนนะคะ แล้วก็ยังซื้อเตียงของพระอาจารย์ไปด้วย
แล้วก็กี่ล้านแล้วเนี่ย
ปัจจุบันนี้ ค่ะ ค่ะจำไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนั้นยังมีเด็กตรงน้องแจ็คนี่มีเด็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะกันนะคะ ตั้งแต่10กว่าขวบนะคะ แล้วก็เราก็มาเป็นคนแก่ให้เด็กซ้อมและให้เด็กสอน นะคะ จริงๆแล้วจบแพทย์แผนไทย แต่ว่าการนวดกับการจัดกระดูกมันก็คนละอย่างกัน อันนี้กระแทก3นาที5นาทีเราก็ดีขึ้นแล้ว เนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันทีหลังวันที่ 11เรายังมี
ครับก็ ชื่อแจ็คนะครับ ก็ที่ในกลุ่มอะเนาะผมก็เป็นคนที่ตอบอะไรเป็นเหมือนทำหน้าที่แอดมินนะครับครับก็ ที่คุยกันในไลน์นั่นแหละครับครับผม
เลขหนึ่งค่ะเลขหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้ขาดครับไม่ได้ขาดครับผม
เลขไม่ได้ขาด
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะน้องเจนนะคะ
อันนี้ก็รุ่นไหนรุ่นไหนด้วยบอกด้วย
รุ่น3ค่ะ
รุ่นนะ
2008ค่ะ
ใช่2008ใช่ไหม
ปีนี้ปี 2023แล้วนะคะ
15ปี 15ปีที่ได้กลับมา
ครับผมนรัตน์นะครับ ก็รุ่น 9 กับรุ่น 10 รุ่น 9 ครึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณสังสิทธิ์และพระอาจารย์นะเมื่อก่อนตอนที่ผมมาเรียนผมมีอาการปวดหลัง ปวดเอวแต่ไม่ใช่ไม่อยากมาเรียนนะคืออยากจะมาบำบัด แต่โดนเหมือนกับอะไรนะ มันต้องให้เรามาอยู่ตรงส่วนกับดูแลสุขภาพผมมาอยู่ตรงนี้กับพระอาจารย์ 15-16 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี 52อ่ะจนทุกวันนี้ก็มีเวลาว่างก็เข้ามาช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆนะครับผมครับผม
สวัสดีเจ้าก้อยนะเจ้า อัน สวัสดีเจ้าก้อยนะคะ เป็นคนเชียงใหม่นี่แหละ ใกล้ๆพระอาจารย์นี่แหละ เจอพระอาจารย์แป๊บเดียวก็ปิ๊งเลย รุ่น10เจ้า <laughs> เจอแล้วนะคะเจอแป๊บเดียว คุยไม่กี่คำสองสามคำก็มาเลย <laughs> ขอบคุณเจ้า
ค่ะชื่อแอนนี่เขมรินทร์ซักไพลินนะคะ เป็นรุ่นที่ 15 ค่ะ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะคะ มีอะไรก็สอบถามได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็น ลูกศิษย์ของพ่อครูถนอมนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ เป็นรุ่นที่ 15 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ถ้ามีอะไรให้แนะนำ บอกได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่มนะคะ รุ่น 15 ค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อนัทนะครับรุ่นที่17นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับก็ยินดีที่ได้จะเจอพี่ๆนะครับว่า มาอยู่ในรั้วเดียวกันนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ สามารถนำวิชาที่เรียนตรงนี้ไปใช้ข้างนอกนะครับไปไกลๆไปต่างประเทศไป ทำความฝันของตัวเองนะฮะอย่างผมนะฮะผมเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะครับเดี๋ยวประมาณต้นเมษาผมก็จะกลับไปที่เกาหลีอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับขอ รู้สึกตื่นเต้นนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจียนะคะ รุ่น 18 19 ค่ะ ก็เป็นคนลำปางนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีครับชื่อจอห์นนะครับรุ่นที่ 20 ครับ เพิ่งอยู่สดสดร้อนๆครับ
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตนะครับก็รุ่นเดียวกับพี่จอยครับรุ่น 20 ตามใต้ ครับโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมธนวัฒน์พิชยพลเดชาครับหมอหลายคนบอกใจผมรุ่น ใต้ต้นไผ่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนว่าอาจารย์ ก็ รุ่น3ใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็มาช่วยทำกับข้าวนะครับตอนนี้ก็อยู่ โอเคครับ
สวัสดีครับสังสิทธิ์นะครับรุ่นที่10นะครับรุ่นเดียวกับอาจารย์บรรจบนะครับครับสวัสดีครับ
นมัสการพระอาจารย์ สวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ ชื่อนางนะคะมาจากขอนแก่นจ้า
ค่ะเหลืออีกหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันนะคะ อยู่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นี้ค่ะ เป็นรุ่นที่ 4 นะคะ
หมดหรือยังคะพี่เลี้ยง
หมดละหมดละ
น่าจะหมดแล้วนะ พี่แอลนะคะ พี่แอลอยู่รุ่น ประธานรุ่น15 <laughs> ประธานรุ่น15นะคะ
รอบนี้ต้องเรียกประธานด้วยนะ
เดี๋ยวโอ้โหพระอาจารย์รอบนี้ให้เลือกประธานด้วยเหรอคะ
ได้คนมันเยอะไง
เพราะฉะนั้นคนเยอะนะคะ ก็ ให้มองหน้ามองตานะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เลี้ยงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทานข้าวนะคะ เราก็มีงานที่มอบหมายไปแล้วเนาะ อีกอันนึงนะคะสำหรับคนที่มาใหม่แล้วยังไม่ได้มีที่พักนะคะ เรามีที่พักที่ด้านนอกนะคะ ท่านสามารถโทรติดต่อได้เองเลยนะคะ ห้องละ 400 บาทนะคะ ห้องละ 400 บาทต่อคืนนะคะ พักได้ห้องละ 2 คนค่ะนะคะ เบอร์โทรนะคะ 081 691 6492 เดี๋ยวจะเขียนไว้ที่โต๊ะข้างหลังนะคะ ถ้าใครสนใจก็ขอเบอร์โทรแล้วก็โทรติดต่อได้เลยสำหรับคนที่มาทีหลังแล้วเอาเต็นท์มากางก็จับจองที่ตรงที่ส่วนที่ว่างได้เลยนะคะ คนที่เอาเต็นท์มาเองสำหรับที่นอนนะคะ ถ้าไม่พอก็ แบ่งๆกันเนาะหรืออาจจำเป็นที่จะต้องซื้อเสื่อโยคะอะไรมาเพิ่มก็อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือกับทุกๆท่านด้วยเนาะเพราะว่าที่นี่ก็พยายามจัดเต็มที่แล้วค่ะ ครั้งนี้ถือว่าแบบว่าเยอะจริงๆนะคะ ที่อยู่ในสต็อกออกมาหมดเลยค่ะนะคะ ก็ในช่วงนี้ก็คงจะทานข้าวเนาะพระอาจารย์
โอมพร้อมกันหนึ่งหายใจลึกๆโอ สงบจิตสงบใจสัก1 นาทีนะ เดี๋ยวเราจะเซฟที่เราเรียนตอนเช้าเนี่ย ท่านอนคว่ำเช็คส้นเท้า ท่าแบะออกยกขึ้นกระโดดกระดูกสันหลัง คลายกล้ามเนื้อขูดหัวไหล่ แล้วก็ท่าโม่แป้งดัดคอ ผีเสื้อพนมมือดัดเอว ยิงธนูกดจุดประจงมีแค่นี้แหละนะ โอ้ยทำไมมันง่ายนะดู แอบดูใน YouTube ตั้งนานไม่เป็นสักทีมาทำมันก็แค่นี้แหละง่ายมากๆเลย เราใช้แค่3 วัน ให้ได้จำให้ได้ แล้วเราก็จะได้ไปช่วย พ่อแม่พี่น้องเราเพื่อนฝูงเราคนไข้ของเราที่รออยู่ แล้วก็เอาส่งผลบุญ เจ้าภาพที่ ร่วมอนุโมทนาศิษย์รุ่นพี่นะจากต่างประเทศนะในประเทศ ทุกภาคทุกจังหวัดเลยนะ ที่โอนตังมา เป็นค่าอาหาร ค่าน้ำ ของหลวงพ่อ สุริยะนะ ก็ขอให้ท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วมี อีกเยอะมากนะไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เดี๋ยวก็จะเขียนชื่อไปติดตรงกระดานขอให้เขาจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยขอให้ตัวเองสุขภาพดี ทั้งมาเรียนนี้ขอหายจากโรคภัยไข้เจ็บ โอเคเมื่อจิตใจเราสงบแล้วนะแผ่เมตตาพร้อมกันสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริอารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ไปพระกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ โอเค โอ เคารพนักเรียนทั้งหมด สาธุ ฮะพวกเราไม่เคารพอาตมาไม่อาตมาไม่เคารพอาตมาอาตมาก็เคารพพวกเรานั่นตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง เย้ เอาไฮไฟว์ข้างทำไมคุณเก่งเลย ทำไมคุณทำได้ ตอนนี้ล้างมือด้วยเนอะกินข้าวนะล้างมือแล้วตักข้าวทานข้าวเดี๋ยวบ่ายโมงนะฟังเสียงระฆังแล้วก็